สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องปูนา USA นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 6 เดือนเมษายนนะคะ ปีพ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้ปูนาก็จะมาเม้าท์มอยสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับเมียฝรั่งต่างแดนนะคะ ชีวิตที่ไม่ได้ง่ายแบบที่ใครๆคิดนะคะ ก็มีหลายเรื่องราวนะคะ คนที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ อเมริกาหรือว่าต่างประเทศนะคะ ที่มาแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะคะ ปูนาก็จะมาเล่านะคะ ประสบการณ์นะคะ การใช้ชีวิตนะคะ เมืองนอกนะคะ 20 กว่าปีที่เจอมานะคะ ว่าหลายๆคนมีชีวิตกันยังไงนะคะสำหรับปูนาก็ กว่าจะมีวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้สบายมานะคะ ก็ล้มลุกคลุกคลานกันมานะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปูนา USA นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าชีวิตในต่างแดนนี้มันเป็นยังไงมั่งนะคะ เจอกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปูนา USA นะ
สำหรับเมียฝรั่งต่างแดนนะคะที่ชีวิตที่ไม่ได้ง่ายแบบที่ใครๆคิดนะคะ เชื่อแน่ว่านะคะยังมีคนไทยหลายคนนะคะ ที่คิดว่าการย้ายมาอยู่เมืองนอกจะทำให้ชีวิตสุขสบาย การแต่งงานกับฝรั่งนะคะจะช่วยยกฐานะทางสังคมนะคะ และทำให้ร่ำรวยเงินทองมีไม่ขาดสายนะคะ ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคนไทยหลายคนถึงคิดเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเทคโนโลยีการคมนาคมขนส่งยังไม่พัฒนามากนะคะ ยุคที่ค่าตั๋วเครื่องบินแพงกว่าเงินเดือนทั้งปีของคนไทยบางคน ฝรั่งที่จะสามารถเดินทางมาเมืองไทยได้ต้องเป็นผู้ดีนะคะ คือสมัยก่อนนะคะ ต้องเป็นนักธุรกิจคนมีเงินเท่านั้นนะคะ เราเลยเหมารวมทั้งหมดไปว่าฝรั่งทุกคนเป็นคนรวยนะคะ คือเราไม่คิดหรอกว่าฝรั่งที่เขาทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวเมืองไทยใช้บัตรเครดิตบัตรเครดิตแล้วก็กลับมาทำงานใช้หนี้ใช้สินนะคะคนไทยไม่คิดนะคะเราก็คิดว่าฝรั่งนี่นะคงรวยเหมาว่าฝรั่งนี่คงรวยกันหมดทุกคนนะคะเลยเหมารวมกันว่าฝรั่งทุกคนเป็นคนรวยนะคะ แล้วพอสาวไทยได้แต่งงานกับฝรั่งนะก็มีการส่งเงินส่งทองนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถสร้างบ้านใหม่ให้พ่อแม่นะคะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะคะให้อีกว่าเมืองนอกเป็นเมืองสวรรค์นะคะ การแต่งงานกับฝรั่งเป็นเรื่องที่ ดูโก้หรูนะคะ เพราะช่วยยกฐานะทางสังคมนะคะ นั่นเป็นแค่สิ่งที่เราเห็น เราเห็นแค่ผลลัพธ์แต่ไม่รู้ว่าหนทางที่เขาได้มานะคะ ว่ามันลำบากยากเย็นขนาดไหนกว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทนะคะ หลายคนคิดว่าเงินนั้นมาจากเงินฝรั่งที่ปรนเปรอสาวไทยนะคะ เลยพานให้บางคนเข้าใจเหมารวมว่าสาวไทยแต่งงานกับฝรั่งนี้คือรวยคือหวังรวยอะไรอย่างนี้ หากลองมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศจริงๆนะคะ แล้วจะพบว่ายังมีหลายเรื่องที่คนไทยเข้าใจผิดนะคะ การใช้ชีวิตในต่างประเทศมันไม่ได้ง่ายและไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะคะ อย่างที่ใครๆเข้าใจนะคะ และเงินที่สาวไทยนะคะ คือพวกสาวไทยคือพวกปูนาทั้งหลายแหล่ที่ได้เงินนะคะ มาอยู่เมืองนอกนะคะ ที่ส่งเงินกลับบ้านบางครั้งไม่ได้จากสามีฝรั่งเสมอไปนะคะ เราต้องทำงานหนักนะคะ หากจะบอกว่าสาวไทยแต่งงานกับฝรั่งเพราะรักสบาย อันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆนะคะ หากอยากจะสบายจะเป็นคุณนายอยู่ที่บ้านแต่งงานกับนักธุรกิจไทย หรือคนเอเชียยังจะสบายนะคะ มีสิทธิ์ได้เป็นคุณนายชี้นิ้วนะคะ สั่งโน่นสั่งนี่ได้ที่บ้านมากกว่านะคะ เพราะสังคมไทยยังยอมรับและชื่นชอบให้ผู้หญิงอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้าน คอยดูแลเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินสังคมตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกานะคะ โดยเฉพาะที่เมืองที่ป้าปูนาอเมริกาประเทศป้าปูนาอยู่ มองเรื่องบทบาทหน้าที่ของภรรยาต่าง จากสังคมเอเชียแม่บ้านในฝั่งอเมริกานะคะ และยุโรปส่วนใหญ่นะคะ แทบจะไม่มีใครได้อยู่บ้านทำแต่งานกันนะคะ น้อยมากนะคะ ที่จะมีโอกาสได้อยู่บ้านนะคะ คนที่แต่งงานกับคนฝรั่งหรือต่างชาตินี่น้อยมากนะคะ แค่ 1% นะคะ ที่จะได้อยู่บ้าน แต่ส่วนมากจะออกหางานทำนะ แต่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ แบ่งเบาภาระของสามี แล้วก็สังคมตะวันตกเชื่อว่าผู้หญิงมีความเท่าเทียมกับผู้ชาย สามารถทำงานนอกบ้านและหาเงินได้พอๆกับผู้ชาย ส่วนเรื่องงานบ้านไม่ใช่เรื่องภาระหน้าที่ของฝ่ายหญิงแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องคนสองคนต้องช่วยกันทำนะคะ จึงไม่แปลกนะคะ ที่เห็นผู้ชายฝรั่งซักผ้ารีดผ้าล้างจานเลี้ยงลูกในวันหยุดนะคะ ด้วยความเชื่อนี้จึงทำให้ผู้หญิงไทยที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่สามารถเป็นคุณนายอยู่บ้านเฉยๆได้เหมือนผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายไทยเป็นคุณนายได้นะคะ มีคนใช้มีคนรับเลี้ยงนะคะเลี้ยงลุงเลี้ยงลูกนะคะ แทบทุกคนจะต้องทำงานนะคะ ผู้หญิงไทยบางครั้งเป็นงานที่ตัวเองไม่เคยทำด้วยซ้ำไปนะคะแต่ต้องทำนะคะแต่เนื่องจากด้วยความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่ยังไม่ดีมากนะคะ งานอะไรก็ต้องทำไปก่อนนะคะ เราจะไปว่า ไปเกี่ยงงานไม่ได้นะคะ เพราะเรานี่โง่ทางภาษาภาษาเราสู้เขาไม่ได้นะคะ ไม่สู้เพื่อนบ้านไม่ได้ งานที่ดีๆเพื่อนบ้านเอาไปกินหมดนะคะงานที่ไม่ดีคนไทยก็รับไปนะคะ เราสมองดีนะคะ แต่ว่าภาษาเราแย่ภาษาเราสู้เขาไม่ได้ อันนี้มันเป็น บทเรียนจริงๆนะคะ การที่เราไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้น ไม่ใช่ว่าภูมิใจเหลือเกินตอนอยู่เมืองไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้น พอมาอยู่เมืองนอกแล้วคุณจะรู้สึกว่าการที่คุณพูดภาษาไม่ได้สู้เขาไม่ได้นี่งานดีๆเขาเอาไปกินหมดนะคะสำหรับงานต่ำๆอย่างเราคนไทยรับเละนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เนื่องด้วยความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่ยังไม่ดีมาก งานอะไรก็ต้องทำไปก่อนดีกว่าอยู่บ้านแบบแบมือขอสามีนะคะ คอยฟังคำดูถูกจากญาติว่าสามีว่ามาเกาะเขากินนะคะ เพราะชาติตะวันตกส่วนใหญ่เคารพนะคะ ที่ความสามารถชอบคนขยันทำงานตั้งใจทำมาหากินสาวไทยที่ย้ายไปอยู่ต่างแดนเลยต้องทำทุกถีทางที่จะมีงานทำนะคะ แล้วก็มีเงินเข้าบ้านบางคนทำงาน2งาน3งานตั้งแต่เช้ายันดึกไม่ว่าจะเป็นงานทำความสะอาดโรงแรมเลี้ยงเด็กงานร้านอาหารเพื่อหาเงินมาเพิ่มเติมนะคะ ด้านภาษานะคะหาเงินเรียนต่อเพื่อจะได้มีวิชาชีพที่ดีขึ้น และเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าลบคำ นินทาว่าร้ายจากคนรอบข้างว่าแต่งงานกับฝรั่งเพื่อหวังรวยมาเกาะสามีกินแบบที่ใครๆเอาเขาคิดกันนะคะ ที่ต้องทำงานหนักหาเงิน เรียนเองก็เพราะฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่ได้เติบโตมาในสังคมอุปถัมภ์ที่ทุกคนเกื้อหนุนช่วยเหลือกัน เขาไม่มีค่านิยมส่งเงินให้ใครเรียนเหมือนเมืองไทยนะคะ ที่ทำงานหนักส่งน้องเรียน พี่ทำงานหนักส่งน้องเรียน ส่งเรียนจนจบ พอหลานเรียนจบมีงานทำและส่งเงินมาให้ที่บ้านเพื่อตอบแทนบุญคุณนี่คือสังคมไทยนะคะ แต่เด็กฝรั่งเติบโตมาแบบพึ่งตัวเองสูง ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวที่มีฐานะหรือยากจน พออายุ 18 ปีก็ต้องออกจากบ้านนะคะ ฝรั่งนะคะ อายุ 18 ปีเนี่ยเขาต้องออกจากบ้านหาที่อยู่เอง หางานทำเพื่อส่งตัวเองเรียนนะคะ ยกตัวอย่างสามีของปูนานะคะ อายุ 18 สามีปูนาก็ออกจากบ้านนะคะ ออกมาหางานทำแล้วก็ส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาเอกปริญญาโทนะคะ ปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ เขาต้องส่งตัวเองเรียนนะคะ คือสังคมของเขานะคะ คือ 18 ปีที่ต้องออกจากบ้านหาที่อยู่เองหางานทำเพื่อส่งตัวเองเรียนตื่นแต่6 โมงเช้าเรียนขยันนะคะ เรียนยันเย็นตกดึกทำงานต่อถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งพึ่งตัวเองเป็นหลักพอแต่งงานกับสาวไทยเขา ก็จะมีแนวคิดว่า ภรรยาต้องทำได้แบบเดียวที่เขาทำมานะคะ เราต้อง หากภรรยาอยากเรียนอยากมีความรู้เพื่อหางานที่ดีๆก็ต้องทำงานเก็บเงินเรียนเองนะคะ บางครอบครัวพอมีฐานะก็จะออกเงินให้ภรรยาก่อนนะคะ พอภรรยาได้เงินทำก็มีเงินมากพอค่อยมาผ่อนจ่ายทีหลังนะคะ การอยู่ที่ต่างประเทศไม่ได้มีอะไร ไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้มาอะไรมาแบบฟรีๆต้องใช้ความสามารถนะคะ ใช้ฝีมือและหยาดเหงื่อแรงงานมาแลกทั้งนั้นนะคะ การ ให้อะไรใครมาแบบฟรีๆนี่บางครั้งเหมือนจะเป็นการดูถูกคนด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาไม่มีความสามารถนะคะ อันนี้คือสังคมฝรั่งนะคะ หลายคนอาจจะมองว่า ก็แน่สิการแต่งงานกับฝรั่งไม่ได้รวยหรือคนที่ฐานะปานกลางชีวิตก็ต้องลำบากหาเช้ากินค่ำทำงานปากกัดตีนถีบเป็นธรรมดา แต่ใช่ว่าการแต่งงานกับคนรวยนักธุรกิจคนมีฐานะชีวิตจะสุขสบายมันไม่ได้สุขสบายเสมอไปนะคะ คนรวยนี่ไม่ใช่ว่ามีนิสัยให้ อะไรให้ใครพร่ำเพรื่อนะคะต่าง จากนักธุรกิจที่ไทยคนรวยแถบเอเชียที่มักจะซื้อรถให้หญิงซื้อบ้านให้หญิงเมียนงเมียน้อยนะคะซื้อรถให้ภรรยาซื้อรถซื้อบ้านให้ภรรยาพาภรรยาซื้อของเที่ยวต่างประเทศในวันหยุดนะคะหรือว่ามีเมียอยู่แล้วก็ ไปติดเมียน้อยจ่ายเงินให้เมียน้อยซื้อบ้านเมียน้อยซื้อรถเมียน้อยอันนี้คือสังคมไทยนะคะ ของสำหรับประเทศเขาเรียกอะไรอ่ะคือซื้อบ้านให้ภรรยาพาภรรยาซื้อของเที่ยวต่างประเทศในวันหยุดเป็นว่าเล่นของต่างประเทศนั่นเหรอ จะซื้อให้เฉพาะวันสำคัญนะคะวันครบรอบแต่งงานคริสต์มาสปีใหม่เท่านั้นส่วนอื่นๆถ้าอยากได้ต้องหาเอาเองแล้วที่จะมาหวังเกาะเขารวยมากอบโกยทรัพย์สมบัติก็ไม่ต้องมีทางหรอกค่ะฝรั่งมีธุรกิจส่วนใหญ่เขาจะให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงานนะคะคือเขาจะให้เซ็นสัญญาก่อนแต่งงานที่เรียกว่า prenuptial agreement นะคะคือสินสมรสนั่นเองนะคะสินสมรสก่อนแต่งงานนะคะเพื่อแบ่งทรัพย์สินส่วนตัวกับสินสมรสอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามาก้าวก่ายในธุรกิจของตนได้นะคะคนที่นี่ไม่ค่อยเหมือนคนไทยที่พ่อรวยนะคะแล้วลูกรวยด้วยมีการสืบทอดมรดกเป็นทอดนะคะที่อเมริกาพ่อรวยก็คือพ่อรวยนะคะ ลูกไม่ได้รวยตามพ่อนะคะอย่าไปคิดว่าอุ้ยพ่อแม่เขารวยนะคะ แล้วก็ดีใจใหญ่ว่าจะได้สามีรวยไม่ได้นะคะพ่อเขารวยก็คือรวยเขาจะลูกก็จะไม่ได้รวยตามพ่อนะคะไม่มีการสืบทอดมรดกนะคะหากลูกอยากจะรวยต้องออกไปทำงานเองนะคะในสังคมอเมริกานี้นะคะในฐานะ สร้างฐานะเองนะคะต้องไปทำงานเองสร้างฐานะเองหากอยากสืบทอดกิจการของพ่อต้องพิสูจน์ความสามารถให้พ่อแม่เห็นก่อนนะคะบางคนต้องไปเป็นลูกน้องเป็นพนักงานธรรมดาที่บริษัทตัวเองอยู่หลายปีนะคะค่อยไต่เต้าไปเป็นไปเรื่อยๆกว่าจะได้เป็นผู้บริหารนะคะดังนั้นการสืบทอดความรวยจาก รุ่นสู่รุ่นนะคะจากสามีสู่ภรรยาจึงไม่มีในความคิดของฝรั่งนะคะคนที่นี่แบ่งแยก ทุกอย่างชัดเจนนะคะไม่ชอบให้บัญชีเดียวกันแบบที่ไทยที่พ่อแต่งงานนะคะที่พ่อแต่งงานก็รวมทรัพย์สินหนี้สินของทั้งสองฝ่ายด้วยกันเงินก็สามีก็ เหมือนของเงินของภรรยาแต่ที่นี่เวลาแต่งงานกันแยกบัญชีธนาคารชัดเจนนะคะค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างมักจะหารสองสามีและภรรยาออกค่าใช้จ่ายเท่าๆกันนะคะอันนี้เป็นบางคนนะคะสำหรับบางคนก็สามี นะคะรับผิดชอบโดยเฉพาะป้าปูนานะคะสามีก็เราจะใช้บัญชีร่วมกันนะคะแล้วก็ มีจะเป็นบัญชีร่วมกันหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันปูนาก็จะเปิดของปูนาเอง แล้วก็เป็นบัญชีทำงานนะคะ เวลาทำงานปูนาก็จะเก็บเงินนะคะ สำหรับบัญชีรวมสามีกับปูนาก็จะใช้นะคะ ปูนาเป็นคนใช้นะคะ ใช้เงินแล้วก็สามีเป็นคนรับผิดชอบนะคะ ส่วนบัญชีปูนา ปูนาไปทำงาน ปูนาก็โอนเงินเข้าบัญชีปูนา อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ฝรั่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่บางคนก็ต้องแยกบัญชีนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี้ต้องหารกันนะคะ ทุกอย่างมักจะหารสอง สามีภรรยาออกค่าใช้จ่ายจะเท่ากัน ทางบ้านสามีอาจจะออกมากกว่า เพราะทำงานได้เงินมากกว่า แต่ภรรยาต้องช่วยเหลือบางส่วนนะคะ อันนี้คือสังคมการแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ฉะนั้นนะคะ การแต่งงานกับฝรั่งไม่ได้ทำให้รวยหรือสบายขึ้นหรอกนะคะ เพราะว่าสาวไทยก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะ แต่จะกล่าวได้ว่าการย้ายมาอยู่ต่างประเทศทำให้สาวๆมีคุณภาพดีขึ้นจะดีกว่านะคะ เพราะในต่างประเทศบ้านเมืองเป็นระบบระเบียบ มีกฎหมายที่เคร่งครัดและนโยบายต่างๆ เอื้อให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศึกษาฟรีจนถึงม.ปลาย นโยบายช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ช่วยคนตกงาน กฎหมายแรงงานที่เป็นธรรมนะคะ นโยบายช่วยเหลือลูกจ้าง ไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบแรงงานนะคะ พอเรา อยู่ในสังคมที่มีกฎหมายมีความยุติธรรมทำให้ตัวเรารู้สึกปลอดภัยและก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็หวังว่าจะช่วยให้หลายๆคนนะคะ ได้มุมมองใหม่ๆกับสาวไทยที่แต่งงานกับคนต่างชาตินะคะ แล้วไปใช้ชีวิตในต่างแดนเมืองนอกไม่ใช่สวรรค์แบบที่ใครๆคิดนะคะ ฝรั่งไม่ได้ร่ำรวยทุกคนนะคะ ชีวิตเมืองนอกเหนื่อยพอๆกับที่ไทยนะคะ หากนะคะ อยากรวยมีเงินใช้ก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตในต่างแดนไม่มีอะไรมาได้ง่ายๆนะคะ หรือฟรีๆนะคะ คนที่จะอยู่ที่นี่ได้ต้องพึ่งพาตัวเองสูงมากนะคะ สาวไทยในยุคใหม่ในต่างแดนจึงต้องแข็งแกร่งนะ แข็งแกร่งจริงๆนะคะ ถึงจะอยู่รอดได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากชีวิตสาวไทยในต่างแดนเอามานะคะ เล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่จะเดินทางสายฝอนะคะ ว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันก็ไม่ได้ง่าย หรือว่ามันไม่ได้สบายทุกๆคนนะคะ ก็อย่างที่บอกมี 1% เท่านั้นนะคะ ที่ อยู่ได้สบายได้ผัวร่ำผัวรวยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรอยู่บ้านมีสามีเลี้ยงนะคะ นอกนั้นก็ต้องมาทำงานทำการนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปาปูนาก็ขอฝากนะคะ ไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บๆนะคะ จุ๊บๆนะคะ